สายไปยาวๆไปเสียบเอง
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
มันแหงบ่ทันลง
เขาว่านี่เลี้ยว
เอาสิ
ของไหน
ของเขาเนี่ยไปเสียบตู้แล้วก็เขาต้องไล่
เดี๋ยวไปซื้อแจ็คพันไฟมาจอดอยู่ต่างหาก
ที่
หมอลำ
เออ ปัดเถอะสอนเนาะ
ได้ก็คือเก่าอ่ะเพราะว่าตัวต่อของแม่ไปแก้มไปทั้งหุ่นเก่า
เครื่องพวกกี่บาทเดียวสิหามาได้
ตักตัวของแม่แก้มไปทั้งหุ่นเก่า
อันผ่าอ้อมเส้นเบ้าไว้น่ะซื้อไป
มันมาท่านไหนหนาวคัก
คือว่าเข้าบ้านรอบนี้แหละ
มันมีขายมีขาย
เข้าบ้านรอบนี่แหละเส้นกูจะได้อ้อม
มันมามีขาย
เออ
ไปเบิ่งแล้ว
โอ้ย
ฮะ
สีแดง
นัทบัตร
จ้า
เยอะแยะ
กูจะเอาระดับผ้าใบติดแอร์ให้หนีพร้อมมันเย็นตายมันมารับรับบ่ได้
บอกว่าอย่าก่อยสมกันนะ
มีหมอลำดังระดับประเทศ
เสียบปลั๊กไม่ได้สักวันตอน
ที่สุ่มหาได้จังไหน
ก่อนที่บ้านนี่นะได้เสียบปลั๊กก็ไม่ได้สักวัน
เออ
เอาไปน้ำหมด
โอ้ยมันได้กระจกไหมมันจะผิดกันกับกระจกอีกเด้อล่ะเอ้ย
นี่เดี๋ยวก็พานี่เหรอ
10 เมตรใจ
อ่ะ
10 เมตรตกที่ละเสาที่ละ
เออ
ซื้อ200 เมตรไปเลยไปเอามาเลย200 เมตรเดี๋ยวกูไปเชี่ยอีกเงินน่ะ
คือพออาทิตย์นี่
อย่าไป
อีกหน่อยก็ลงลง
เขา
อีน่าน่ะ
มันไปถ่ายคลิปบ่
กูได้ไปฉี่กับปลาเขาแต่ก็
ที่
ถ่ายคลิปแล้วปวดขี้
ว่าแล้วก็เชียวว่า
เอามาล่ะเร็วๆสู้เขาเอาเร็ว
เอามาแล้วครับพี่น้องครับ
ๆเออ
มาแล้ว
แต่มาคานมันยังสั่นเตะปากก็
เอาน้ำให้เขาปูสัตว์ให้ก่อนเออรถเป็นหยังก็ว่า น้ำมันดัน โอ้แม่น
มันสามตามันสิไปเถียงกับเขาได้หรือ
อดหวานเนี่ยของเขามีแต่สองตาแมันบ่
บ่รู้เรื่องอีหลีพ่อใหญ่อันนี้
เออ นั่น
มึงเป็นหยังกันน่ะมึงเล่ากูฟังมึงกันน่ะ
เดี๋ยวเขากำลังอันจัด โอ้อันเอาของลงใจเย็น
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งคุณตื่นเหรอ
เอาเร็วๆเอากูสู่เขาละ
หมูข้าวเดียว
ยังมาเบาอยู่นี่ยังมาเบาอยู่นี่
มาเหมือด
ถามก็ได้เจ้า
ผู้ใด
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยได้ง่มมืดอันนี้เอา
ผู้ใดมาให้แอดมินกู
ใช่ล่ะ
จังจังจะเมืองอีก
เออตั้งแต่มือหึงบอกคนบอก
มีปัญญาสนั่นล่ะมันมุ่งมามั่มยางกันพวกหนาพวกหลังยังสั่นล่ะมันบ่ได้ยังมาเบาอยู่นี่หรอก
ไป
ไอ้นายจะเขาเอามูมาลุ้มตี
เฮ้ยมึงอย่าว่าน้อง
ว่าลังเก
ไอ้นายจะอีบิวเอามูมาลุ้มตี
ว่าลังเกคนเป็นแต่ว่ากูร้อยตีเก่งเก่ง
เอาเขาบอกให้ร้อยเขาให้เอาซึ้งๆนะฮะ
เอาเนี่ย
อีนี่ก็กินเขาบ่เอิญบ้านเอิญเมี่ยงเขากินมุบมับมุบมับอยู่
มันเอิญกับ
ย่านแต่ตะบ่อิ่ม
มันเอิญกับ
โอ้ยกะตามมารยาทมึงก็เอิญเขาเนี่ยทอ
ยาก
กูก็เอิญได้จ้ะ
ประเภทเลี้ยงร้อย
ยายแก้ม
คนที่มากับ
หยัง
ให้คอยว่าตรงๆว่า
แต่ว่าตี
เออ
ว่าเรื่องมารยาท
ตี
เออ
เบิดคอยบ่มีน้ำไผเบิดวงเลยอีหลีแม่นเฮามีใส่เขาเขาก็บ่มีใส่เฮาคือเก่า
เอาติ
แต่ว่าก็มากินข้าวด้วยจ้ะ
อีปอบเฮ้ย กูเสียมึงอยู่
ด่าคือลูกได้เนี่ย
แต่ว่าหมูซื้อมามีแต่มันเดี๋ยวนี้
ร้านกูก็ชื่อหมูอันข้อหมูย่างมาไว้
แดงจึงๆอยู่
ตั้งว่าแปรลอย
เออ
เอาบ้าน
ไปยังบัด
เจ้าของเลยสิไปหาซื้อน้ำมากินกลับขึ้นมาอีสามยายจะซื้อมาแต่ใส่หมูคือกรอบดีแท้มาจัน
เออ
เบอร์หยุดก่อนเบอร์แยกอีข้างหลังก่อน
สแต็กจนแฟนวิลลี่เลียตาถง
เดี๋ยวนี่แยกอีข้างหลังก่อน
เงียบละมั้ง
แต่มึงเป็นอีหยังสันได้อีกข้างหลังนั่น
นี่ที่เรียกมันขืน
ที่
แข็งแล้วแม่ก็คอยแข็งแล้ว กระเทยบ้า
มึงก็ซัวเนาะ
กระเทยบ้าเจน้อยทุ่มเจน้อยทุ่มไปทุ่มมาจนทั้งอ้วนทั้งหัวหยอง
เออ
กินเขาซื้อกระหักแตกอ้วน
เลขว่าคอยอีกแล้วทีนี้ เลขว่าคอยอีกแล้ว
เออ
เห็นความดีดอกมันย้ำถูกบ้านจะมันเฮาเบิ่งกันหลายเอ้ย
ติ
กูขึ้นแล้วมึงสำเร็จแต่สัตว์แต้มเซเว่นกูกับเก็บไปถาม
แหม่อยากไปขี่ซื้อก็ได้ติบมาสะอ่อนมึงแท้
เดี๋ยวตีเพิ่นว่าแต่งหน้าเด้อพอจื้อว่าได้
ติโอ้ฮะ
ถ้ารู้แล้วจำได้แต่ตอนว่าแต่งหน้า
ติ
คนไหวกับว่าได้บ่แม่นเอฟซีเด้อคนไหวกับว่าแม่มันขึ้นเวทีไม่ตรงปกแบบนี้อะตรงปก
ว้าย
เอากูมากลางเวที
เอาล่ะสู้เขาอึบอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ทายไปทางมันเหรอมันบ่มีไฟ
ลมมันเห็นลมเนี่ยมันกระบอก
ก็อยากได้คลิปเนาะ
มันหล่มใจสามด้วย
ลมได้สามกู
เออ มันก็อยากมาแต่เร็วอยู่มันนั่งรถบ่พามันมาคือว่าล่ะ
หาย หายบ่ได้ดอกเป็นหย่อนรถนั่นนะ
เออ
เพราะมันมาบ่ได้
ยังวะ
อีกกายเนี่ยมันรวมขั้นใส่กูห่าง
อืม
ปีนี้รถคันจะบ่ห่างแต่ว่าแอร์ยังทำบ่
เอ้ยห่างดีคืออย่าง
เอา <laughs> กูว่าแต่สิดีก่อนเก่าผักมึงเอ้ย
น้อยลงมากูเอ้ยตื่นขึ้นมากูวางกูเหี่ยวใส่บอล
ตีไปหยังรถหัว
รถไม่ได้โก้รถล้อแล่นออกผมว่า
ฮะ
ล้อแล่นออกผมว่า
บาดีแอร์ห้าง
เออ
รอแล่นออกก่อนรถ
แม่นอยู่
ประตูแรกมันฉี่นี่แน่มาเนี่ยเข้าประตูหน้าออกประตูหลังกูนั่งกูวางกลางกูจิบ
<laughs> เออนั่นล่ะมันจัง VIP
ไม่ว่ามันยังบอกตัดผมทรงใหม่ข่อยเห็นหรอกก็เลยว่าย่าเป็นผัวของบ่จักมือไปว่า
ตีโอ้ย
กูสิเตะปากมึงเด้สิเตะปากมึงเด้อีเบีย
หาหมอ
แต่งตัวรอเนาะเอิ้นย่าไปไหนแล้วเนี่ยเอิ้นพี่เวอร์พี่เวอร์
ไอโอตัว
เออไอโอ๊ตส่วนตัวอย่าว่าไอเวอร์แม่ล่ะ
เวอร์นี่ล่ะจะเสือโคตรหลาย
มันเป็นหยังมันเป็นหยัง
แต่ยายเขามีกระเป๋าเด้
อย่างเนี้ย
ได้ยังมากินข้าวขาหมูนางรองแม่
โอ้
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง โอ้ย
โอ้
เวอร์ชัน
หนีลิขสิทธิ์บ่แม่นลบเด้หนีเลยอันนี้หนี
เออหนีลิขสิทธิ์เออๆ อันนี้หนีบักคัก
บ่ลบบ่ลบอันนี้บ่ลบอันนี้หนียังคักเออตั้งใจหนีคัก
เอออีหลี
ครอบครองมานานแล้ว
โอ๊ย
พี่ที่แล้วห้องกันนั่งมองนี่แล้วแม่
เออปีที่แล้วเราก็นั่งนี่ล่ะ
ฝนตกมันว่าเออพี่ที่แล้วฝนมันตกอยู่ดิ
มันจื้นกว่านี้พู้น
แม่น ฮ่อแต่ว่าเวทีมันสิอยู่กลางต้นไม้ดอก
ตกมาปีนี้
มันห้ามมัน
เต็นบอดสิอยู่กลางต้นไม้เขาตั้งเอียง
บ่ปีกายอั่นเขาเจ้าตั้งเอียงเอียงไปพู้นมันติดลมแรง
ที่แล้วฮ้อน เออฮ้อนกับมัน
แจ้งเกิดแจ้งเกิดแจ้งเกิดสาวนางร่องนะ เดี๋ยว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  สาวนางร่อง
อ่ะเพลงว่าหัน
ได้นัดเขาไว้บ่นี่ฮะ
บ่
กำลังสินัด
ได้นัดเขาไว้บ่
บ่
เขาบ่เล่นสดเนาะ
เออ
สุดๆแหน่
เอาสด
แต่ฟังสาวนางร่องไหม
ต้องจองข้ามปีเด้
ต้องชาวนั่งรอเอาเปิดคนสิบอก
ที่ยังกำลังซื้อเครื่องวางไหนก่อน
เออคนสิบอกเองดอก
อ่า
สามสอง
เปิด
เพลง
เอาไว้พูดน่ะ
คอยทางที่นั่งร้องนี่มันตกคนบีรำร้องมันจะสิมวนมันเขาหอดอารมณ์เพลงไง
ติ เออๆ
แม่นมันสิร้องสิล่ะ
โอ้ยอยากฟัง
ๆเออ
จะให้ผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นมองครอบครองมานานแรมปี
เออ
ร้านข้าวขโมย เรียบร้อย
<laughs> กูว่าแล้วมันสิเข้าขี้ฟ้า
ข่อยว่าแม่นข่อยเหี่ยวหยอดละติบ่
เย้ว
แน่นอนอีหลี
ข่อยท้องเสียแม่งคือขี่ออกมาที่บ้าน
ต้องเสียที
ท้องเสียยังกินข้าวหลายโพดกินหลายอีหลี
สาวเพิ่นนางรอง
เดี๋ยวกูกำลังเมามันหมู
ข่อยคือเมื่อยแท้วะ
ยาบักนาวมาบีบใส่ปากก่อน
อยากนอนบ่
ฮะ
อยากนอนบ่
บ่เมามันหมู
อ๋อมันหลายเป็นถุงซื้อมันเลี่ยนๆซื้อมันเลี่ยนเลี่ยนขึ้นสมอง
แม่น
กินหลายโพด เฮากินแต่หมูเพียวๆไงแม่มันก็เลยมันก็เลย เลี่ยน
แม่นก็ซั่นสิว่าอั่นไปหาข้าวมากินติ
ที่ดีของผมซื้อว่าข่อยอมอยู่มันแต่ว่าข่อยผัดบ่เลี่ยนหมูข่อยเลี่ยนอันเนื้อแม่ กินถึงมันเนื้อแม่
กินถึงมันเนี่ย
<laughs> อันเนื้อมันคิ้วๆหั่นมัน
เดี๋ยวกู คิดเบิ่งก่อน
โอ้ตัดหลาไปจะได้
โอ้
เพลงพญากันชัยนี่ดังเทเดนพาชนะใดใจดำลองเลยแต่บักตันคนเดียวอีหลี
มีหยังล่ะหั้นนี่
ทุกยังหละลามาใจแท้
ถุงหยังล่ะ โอ้
มันสอบมาแบบนี้ว่ามันมีคำถาม
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะมาแล้วมาแล้วนะ เรียบร้อยดี หาหม้องนอนก่อน
ใส่ยัง